นี่เมื่อกี้ติด แล้วเราจะไปซื้อน้ำอ่ะ
ติดโลโก้
นี่นะ มา ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ตอนนี้ได้เลยใช่ไหม
เออ
ได้ เอาล่ะเอาไปเลยถูกต้องขอบคุณค่ะ
โอเคถูกต้อ ง นะคะก็สามารถใช้บริการได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้ใช้บริการ เสียงเบามากน้องต้นกลับบ้านแล้วค่ะใส่เกียร์2ขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านคงพร้อมแล้วที่จะไปเจอกับน้องต้น AF4 พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับต้น
เสียงเบาจริงเลย เออ ค่ะ
AF4 ด้วยค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้นคะอยู่ด้านนี้นะคะความสนใจด้วยต้นลิ้นปิงเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมครับครับ เคารพสถานที่นิดนึงครับผม
โอเคเลยนะคะโอเควันนี้ค่ะนะคะเรียกได้ว่ามีแฟนคลับมากมายเลยนะคะมารอต้นนี่ตั้งแต่8 โมงเช้าเลย
เอาขนาดนั้นเลยครับ
อันนั้นเลยนั่งอยู่ตรงนี้ไม่
มาช่วยเขาเปิดประตูเลยใช่ไหมฮะ
ช่วยเปิดประตูเลยนะคะวันนี้ก็ได้เจอกับต้นนะคะที่นี่เลยค่ะกับบูธทรูของเรานะคะถามน้องต้นนิดนึงละกันนะคะว่าตอนนี้ต้นนี่ใช้บริการอะไรเกี่ยวกับทรูบ้าง
ครับ ว่า โอ้เยอะแยะเลยฮะ
อะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นมือถือ 3G นะฮะ เพราะว่าได้ฟรีมา
โอ้โหนะคะใช้
<laughs> เขาแจกมา
นี่เลยด้านขวามือเลยตรงนี้
ครับผม นี่เลยฮะ
ใช่
ชีวิต convergent เลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วมีใช้บริการอะไรอีกไหม
ก็ซิมไงครับผมมีมือถือก็ต้องมีซิมครับผม
ซิมด้วย ถูกต้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญนี้ตอนนี้ค่ะทาง
อินเทอร์เน็ตด้วย True High Speed อินเทอร์เน็ตด้วย
อินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็ที่บ้านนี่ก็สามารถที่จะรับชมได้เลยนะคะเวลาจะดู AF ต้องดูผ่านทางอะไรคะTrue Vision นั่นเอง
เราไม่ได้ดูผ่านทางทีวีครับ
แหมน้องต้น
ฮะ
นะ True Vision นั่นเองนะคะเอาละค่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้าง
ครับ โอ้โห นี่เลยครับนี่
โอ้แฟนคลับตอบแทน
เพิ่งไปซื้อมาเลยเนี่ยเศรษฐีข้างเขียงละครครับ
อะไร
ละครตอนเย็นละครตอนเย็นนะฮะ
ละครเหรอคะ แล้วก็
ช่วงนี้ผมจะมีแฟนคลับเด็กๆด้วย
ตอนเล่นเป็นอะไรอะ เพิ่มขึ้น
ตัวกระเปียกเลยเยอะเลยนะฮะ
นี่เพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมคะนี่เป็นแฟนคลับคนใหม่ล่าสุดเลยของต้น
ครับผม หลายๆคนวันนี้รีบกลับบ้านเลยครับไม่ไปไหนเลยตอนเย็นติดละครเหมือนกัน
ทำไมคะ ฉายทุกวันไหม
จันทร์ถึงศุกร์ครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับผม
จันทร์ถึงศุกร์วันนี้วันเสาร์ไงแสดงว่าอยู่กับเราได้แบบว่าตลอดเลย
วันนี้ไม่มีวันนี้มาได้วันนี้มาได้
นะคะอันนี้ก็เป็นผลงานล่าสุดเลยตอนเล่นเป็นอะไรเอ่ย
ล่าสุดเลย เล่นเป็นเขียง
ใช่ค่ะ
เล่น
เป็นไรต้อนเล่นเป็นไร
เป็นอะไรเนี่ยเล่นเป็นคู่กับพี่บีม
นางร้ายก็บอกว่าเป็นนางร้ายอ่ะ
นางเลยเหรอครับผม
เป็นนางเลยต้น
เล่นเป็นเพื่อนคู่พี่บีม
นอ
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนซีกัน
นะคะ ชื่ออะไรต้นในละครชื่ออะไร
ชื่อหลานครับชื่อหลาน
โอ้โหนี่แฟนคลับรู้หมดเลยอ่ะ
เขารู้หมดนะครับผมทุกอย่างเลยฮะ
จริงไหมคะ อะไรนะ ใส่เสื้อมาเลยดูสิ
เสื้อเลยมาแบบเต็มเต็ม ไม่ได้เจอกันนานครับวันนี้
นะคะเอาละค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวถามต้นนิดนึงแล้วกันนะคะว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตตามสถานที่ต่างๆนะคะต้นเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนแล้วรู้สึกแบบประทับใจเป็นพิเศษบ้าง ที่ไหน
จริงๆก็ที่ <laughs> ก็มันก็มีความแตกต่างกันนะครับผมสมมติแบบ
อะไรนะคะ แบบมีที่ไหนแบบว่าเด็ดๆโดนใจ
อย่างมางานอีเวนต์อย่างเงี้ยก็จะมี
ค่ะ
ผู้คนภายนอกส่วนใหญ่ก็จะแบบเฮ้ยปะปลายบ้างแต่แบบหน้าคุ้นๆก็จะแบบว่าประจำอยู่ก็จะมี
อืม
ค่ะ
ที่หลักๆของเขาอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าดีที่เรามีคนเองแบบเล่นให้ครอบครัวดูเล่นกับพี่น้องเล่นกับอะไรญาติพี่น้องกันแต่สมมติไปเล่นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับทุกคนก็จะแบบเฮ้ยเพิ่งเคยเจอว่ะเฮ้ยเพิ่งเคยเจอต้นถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสนุกเต็มที่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม เออ ก็เรียกได้ว่าต่างจังหวัดด้วยแฟนคลับไม่ได้ตามไปด้วยหรอ
โจะบางคนก็มีอันจะกินก็ตามไป <laughs> คนที่กำลังเด็กๆและเรียนอยู่ก็คงมาไม่ได้
นะคะก็เรียกได้ว่าประทับใจทุกที่นะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะ
บาง อะไรนะไม่มีอันจะกินก็ตามได้
อะไร
<laughs> นะครับ ดูลำบากไปนะฮะ
อันนี้คือแบบ คือต้นนี่แบบเป็นแฟนคลับต้นตามไปทุกที่เลยไหมคะส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่นะครับหลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะ
ส่วนใหญ่เลย นะคะเอาละค่ะนะคะเรียกได้ว่าก็นะคะตอนนี้ก็มีผลงานให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
เพลงมีอะไรแบบใหม่ๆมาช่วงนี้
สำหรับเพลงครับช่วงนี้ก็กำลังทำอยู่ครับกำลังทำอยู่ครับแต่งอยู่
อัลบั้ม กำลังทำเลยใช่ไหมคะ ติดตามกันแล้วกันเนาะนะ
ติดตามกันติดตามกัน
ติดตามกันให้ดีนะคะแล้วตอนนี้นะคะมาพูดคุยกับต้นก่อนที่จะไปฟังบทเพลงเพราะๆจากต้น
ครับ ฮะ
มีของรางวัลด้วย
วันนี้เรามีของมาแจกนะครับ
ใช่ให้ต้นเป็นคนแจกให้เลย
โอ้แจกเลยก็ง่ายไปหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าที่นี่นะคะอยากจะรู้เหลือเกินว่าคนไหนที่แบบเป็นแฟนคลับต้นแน่นอน นะคะเดี๋ยวเรา
วันนี้เรามีรางวัลใหญ่ด้วยเอาหลินปิงกลับบ้านไปเลย
ลิ้นปิงกลับบ้านเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้ใครที่อยากจะร่วมสนุกกับต้นบ้างนะคะขอทั้งหมด5ท่านแล้วกัน5ท่าน
นะ ห้าท่านเลยนะวันนี้
5 ท่านเลย มีไหมคะ คือไม่มีใครอยากยืนเคียงข้างต้นแบบนี้เหรอคะชิดๆแบบนี้มีไหมคะ
ถือป้ายฟงป้ายไฟก็ฝากไว้ก่อนได้ครับฮะ
มาเลยค่ะสำหรับ5ท่านนะคะที่อยากจะร่วมสนุกกับต้นนั่นเองมาเลยค่ะ
มาฮะ